เดี๋ยวได้ทำดีอ่ะ
ทักทายกันจ้ะ
เราทำไม
เจอไหม ได้ยินเสียงไหมทุกคน ได้ยินเสียงบ่จ้ะ ได้ยินอืม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อ้าวทำไมกูหาไลฟ์สดตัวเองไม่เจอ เนี่ยมันเหมือนโดนปิดกั้นยังไงไม่รู้อ่ะ มันหาไม่เจอ
เดี๋ยวใช่ใช่ เสียตัว
โอ้ยกว่าจะเจอ
จ้าหนูไปก่อนนะ
ขอบคุณมากเลย
ยังไงโทรนะจ๊ะ
อ่ะ
ได้ตลอดยี่สิบสี่
จะใบบอร์เดอร์ฟินเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
เรียบร้อย
มาแพ็คโอเคขอบคุณมาก
อ่ะถ้ามันตกหล่นนิดหน่อยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาเคลียร์ให้
โอเคได้เพราะพวกนี้มันทัน
ได้
ได้จ้ะขอบคุณมากเลย สวัสดีทุกคนด้วยจ้า ใช่โดนปิดกั้นแน่นอนไลฟ์ไม่ค่อยขึ้น เออกูลืม ใช่ ลองด่าดูเดี๋ยวไลค์ขึ้นเออกูก็ง่วงนอนอยู่ตอนนี้ ถ้าอาจารย์ไม่ไลฟ์ทุกวันจะปิดกั้นทันทีกูก็ไลฟ์ทุกวันนะ ปิดกั้นกูอะไรก่อนกูก็ไลฟ์ทุกวันของกูเนี่ย มึงก็นั่งฟังกูอยู่ สวัสดี พวกมึง ทุกคนกูมาแล้วจ้า กูมาทักทายพวกมึงกันทุกคน สวัสดี หัวจะสะท้อนแสงมาแสบตามึงก็หาผ้า ขาวบางผ้าคลุมศพมาห่ม มาปิดหน้ามึงไว้สิมึงจะได้ไม่เห็นแสงแต่ความเป็นจริงมึงตายไปแล้วไม่น่าจะมองเห็นแสงได้นะ คนตายซากศพปกติเขาเห็นแสงด้วยเหรอวะ หรือไม่แสงสุดท้ายในตามึง นี่อาจจะเป็นแสงสุดท้ายในตามึงก็ได้นะมองไว้ซะเผื่อมึงจะมีแสงนำทางไปตอนตาย ตามแสงไปนะเออตามแสงไปจ้ะ ไลน์ไม่แจ้งเตือนนานแล้วต้องกดค้นหาเหรอกูหากูยังไม่เจอเลยเมื่อกี้เนี่ย กดกลับจอเออกูลืมอีกแล้ว ลืมกดกลับจอทุกทีไม่ชิน อ่า กลับจอกลับใจ กลับไหนก่อน สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้า มา เรามาคุยกัน คุยเรื่องอะไรดีวันนี้ ขอ topic หน่อย ชัยนาทชนะ อ๋อเห็นอยู่แต่ไม่ได้ดูนะ เห็นตอนจบพอดีตอนกลับเข้าไปบ้าน พ่อกำลังนั่งดูอยู่ กูเข้าไปดูตอนที่มันกำลังหนึ่ง สอง สองหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็สุดท้ายก็คือตีเสมอไม่ได้ครับไปดูตอนกำลังยิง ยิง ยิงมุมอ่ะ แล้วก็จะเตะเข้าโกลแต่ไม่เข้าอ่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะโรงเรียนหมอนทอง ก็วันนี้มาถึงจุดนี้ได้ในจุดที่ไม่เคยมา มาก่อนแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ให้กำลังใจโอกาสหน้าก็อาจจะมีโอกาสมาอีก โอกาสหน้าโรงเรียนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้แชมป์เพราะฉะนั้นมุ่งเข้ามาสู่จุดนี้ได้ถือว่าดีมากแล้วเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะที่ได้มาชิงชนะเลิศรายการใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นประวัติการณ์ น่าจะเป็นไม่ไม่น่าจะมีใครดูบอลฟุตบอลเด็กได้เยอะขนาดครั้งนี้เป็นไวรัลได้ แพ้ชนะในวงการกีฬาเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นก็อยากให้ทำใจและก็ถือซะว่านี่เป็น ประสบการณ์ชีวิตครั้งใหญ่ที่เรามาถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดาเลย จากโรงเรียนเล็กๆรถสองแถวคัน เล็กๆที่บรรจุคนมาตั้งเยอะกูก็ไปดูวิดีโออยู่นะกูเห็นพวกมึงพูดกันกูเลยไปตามดู กูว่ามาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วแพ้ชนะไม่สำคัญแต่มึงได้ใจ มึงได้ใจ คนไทยทั้งประเทศไปแล้ว เนาะได้ใจไปแล้วเป็นไวรัลขนาดนี้ก็ไม่เคยเป็นมาก่อนนะ ประวัติการมากที่มีคนใส่ใจกีฬาเด็กขนาดนี้ แล้วก็ฟุตบอลช่องเจ็ดเนี่ย มันมีมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีใครได้ให้ความสำคัญมากขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรก ทั้งดาราทั้งอินฟูทั้งประชาชน ภาครัฐเอกชนต่างคนต่างเข้ามาดู ก็ให้กำลังใจกับหมอนทอง หมอนทองวิทยาใช่ไหม ก็ให้กำลังใจให้ผ่านไปได้ด้วยดี เออให้ผ่านไปด้วยดีหลังจากนี้ก็พัฒนาฝึกฝนเอาประสบการณ์ไปบอกรุ่นน้อง เอาประสบการณ์ไปบอกรุ่นต่อๆไป จะได้มีทักษะมีหนทางโค้ชก็เก่งขึ้น ทีมก็เก่งขึ้นเห็นว่าหลายคนก็มีโอกาสได้เข้าสโมสร แล้วด้วย ก็เป็นโอกาสดีเป็นโอกาสดีมากเนาะ เก่งมากแล้วเก่งมากแล้ว ไม่ธรรมดาเนาะแล้วก็ให้ยินดีกับชัยนาทด้วย ที่ประสบความสำเร็จในปีนี้ ยินดีกับชัยนาทด้วยที่ประสบความสำเร็จในปีนี้ชัยนาทก็เก่งมาก เก่งมากที่สามารถคว้าชัยชนะคว้าแชมป์ ได้ก็ยินดีกับชัยนาทด้วย เนาะเป็นกำลังใจกับทั้งสองทีมอนาคตข้างหน้ายังอีกไกล บางคนอาจจะได้เป็นนักฟุตบอลบางคนอาจจะไม่ได้เป็น อย่างนี้ก็ เป็นไปตามเหตุเนาะเป็นไปตามเหตุ เฮ้ย Wi-Fi ตัด Wi-Fi ตัด กองเชียร์เยอะกดดันเหรอ เป็นไปตามความสามารถเนาะ ไม่เป็นไร ปีหน้ามาใหม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียส อย่าไปคาดหวังอะไรมากทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย คาดหวังมากก็ไม่ดี ไม่คาดหวังเลยก็ไม่ดีแต่ไม่คาดหวังเลย ก็ดีนะ
อืม
อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับทีวีกูเนี่ย สวัสดีทุกคนจ้าทุกคน สวัสดีทุกคนจ้าทุกคน จู่ๆสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ตัดไปงงมากเลย อะไรวะ และเชื่อมต่อเครื่องไม่ได้ด้วยประเด็น
เดี๋ยวจะ กล่องนี้ที่มันแตกหรือเปล่า อ๋อ ไม่ดับค่ะ ยังใช้ได้ ไม่ได้โดนตัดอาจารย์เดี๋ยวเอาเก้าอี้โดนเดี๋ยวนะคะอาจารย์ ไฟก็ไม่ดับแล้วค่ะ ปิดไปแล้ว มายังคะอาจารย์
ไม่รู้มันมายัง มันต้องให้สัญญาณมาครบก่อน
ใส่เมื่อกี้เก้าอี้โดน
อย่าให้ช่างมาติดบนกำแพง
ก็ไม่ดับนะ ไม่โดนนะพี่แล้วพี่ไม่ได้ขยับอันนั้นเลย ตัวนี้ไม่ได้ขยับเลย อ๋อแสดงว่ายังไม่เป็นไร แต่ก็เดี๋ยวไปช่วย
พิมพ์ริพายอาจีสร้างสนามบอลให้หมอนทองให้เงินเดือนโค้ชเดือนละหมื่นโอ้อนุโมทนา อนุโมทนากับคุณพิมพ์ริพายด้วยสาธุอนุโมทนา
ใช้ได้ปะ ใช้ไม่ได้เหมือนกัน มันจะเป็นที่ไฟนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ค้างไปแล้ว
ค้างเลยจ้ะ